สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสูตรปรับผิวขาวให้สว่างขึ้นลดเลือนฝ้ากระและริ้วรอยทำให้ผิวขาวใสค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำสบู่ก้อนค่ะจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะมาขูดด้วยตะแกรงค่ะขูดให้ได้สบู่อยู่ที่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะเพราะเราต้องการสบู่ที่ขูดแล้วอยู่ที่3ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับสบู่ก็ช่วยทำความสะอาดผิวพรรณของเรานะคะจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะกลิ่นแบบไหนก็ได้ค่ะจากนั้นวางพักเอาไว้ก่อนค่ะเรามาเตรียมวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะหาภาชนะที่สามารถทนความร้อนได้จากนั้นใส่นมสดรสจืดลงไปอยู่ที่ 250 ml ค่ะ นมสดก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะวัตถุดิบตัวต่อไปค่ะคือแป้งข้าวโพดเลยค่ะ เราต้องการแป้งข้าวโพดอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปในนมที่อยู่ในภาชนะเลยนะคะสำหรับนมนี้ก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวอ่อนนุ่มและทำให้ผิวขาวใสนะคะเมื่อใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้วก็คนจนกว่าแป้งจะละลายดีค่ะจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟค่ะ เราจะใช้วิธีกวนบนเตาไฟนะคะใช้ไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆคนอยู่ตลอดเวลานะคะกวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามค่ะ เมื่อเราได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามแล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อครีมมาแล้วนะคะมีกลิ่นที่หอมของสบู่ที่เราใช้มากๆเลยค่ะนำชามผสมมาเลยค่ะเทเนื้อครีมที่เราทำไว้นะคะลงไปในชามผสมเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือสบู่ที่เราขูดเตรียมไว้เลยค่ะใส่ลงไปอยู่ที่3ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบตัวต่อไปคือน้ำมะนาวเลยค่ะใส่น้ำมะนาวลงไปอยู่ที่2ช้อนชาค่ะเมื่อใส่น้ำมะนาวไปแล้วก็คนผสมไปจนกว่าเนื้อสบู่จะละลายดีนะคะแนะนำว่าวิธีทำสูตรนี้เมื่อได้ตัวครีมมาแล้วนะคะในขณะที่เขายังร้อนอยู่เราทำการผสมในขณะที่ตัวครีมยังร้อนอยู่นะคะสบู่จะได้ละลายเร็วค่ะคนไปจนฝ่าสบู่ละลายดีและได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามเลยนะคะครีมสูตรนี้สามารถเก็บได้15วันในตู้เย็นค่ะ เมื่อเราได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามแล้วนะคะหากระปุกที่สะอาดใส่ครีมเอาเก็บไว้ใช้ค่ะครีมมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ วิธีใช้นะครีมสูตรนี้ทาทุกวันนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ทาครีมนี้ลงบนผิวที่สะอาดนะคะ เนื้อครีมเนียนสวยงามมากๆ เมื่อเราทำความสะอาดผิวเรียบร้อยแล้วก็ทาครีมไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยค่ะ ทาไปเรื่อยๆ แล้วนวดวนด้วยปลายนิ้วนะคะ เพื่อให้สูตรซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วยิ่งขึ้น ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้กับผิวกายนะคะ คุณสามารถทำในปริมาณที่มากได้ค่ะ ถ้าใครใช้กับผิวกายแนะนำว่าให้ใช้ก่อนอาบน้ำนะคะ ทาครีมสูตรนี้ทุกวัน เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ มาร์กไว้เสร็จแล้วปล่อยทิ้งไว้บนผิวเรา 20 นาที จากนั้นไปล้างออกด้วยน้ำอุ่น ตามด้วยน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ทาครีมบำรุงหรือน้ำมันที่คุณใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะ ครีมสูตรนี้ช่วยทำให้ผิวขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และยังช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะ เก็บครีมในตู้เย็นได้ 15 วันค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมไปทำใช้นะคะ ทุกท่านเป็นครีมที่ดี และมีกลิ่นที่หอมมากๆ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีใช้ครีมนี้ทุกวันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ